สวัสดีชาวเวสป้าทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาชมรถตัวใหม่ของทางเวสป้ากันค่ะ นั่นก็คือตัว S หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเป็นสีเทาคาร์บอนค่ะ ราคาน่ารักมากๆนะคะ ไม่ถึง หนึ่งแสน บาทเลย แล้วก็มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ไฟหน้าทรงเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ก็เก็บขอบดำมาให้เรียบร้อยเท่สปอร์ตลงตัวมากๆนะคะ ผ่อนสบายกระเป๋า แล้วก็ยังให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ผ่อนนานสูงสุดถึง หกสิบ งวดเลย เงื่อนไขการออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ มีเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นก็เป็นเจ้าของเวสป้าคันนี้ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมของเรานะคะ ตอนนี้เราย้ายโชว์รูมมาอยู่ที่ถนนอุดรดุษฎีติดกับธนาคาร ยู โอ บี นะคะ สาขาบ้านห้วย ใครที่อยากสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สาม หก หก สี่ เจ็ด สี่ ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่เวสป้าเหล่ายานยนต์ค่ะ